สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์การทำร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับกับรายการตอบจากใจนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าถึงประเด็นนะครับ การที่สินค้าในร้านไม่มีขายแล้วจะให้เราขายอะไรนะครับ ของที่ขายดีเนี่ยดันไม่มาของที่ขายออกไม่ค่อยดีเนี่ยดันมาเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับฟังนะครับในมุมมองของผมเนาะก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็ ขอฝากนะครับท่าน ว่าที่ partner นะครับที่ตัดสินใจที่จะสมัครเข้าร่วมกับร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับให้ท่านนะครับตอนไปสมัครนะครับ ก็ใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสมัครนะครับ แนะนำโดยนะครับร้านโชวิยาพาณิชย์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มาเข้าสู่ประเด็นนะครับ ในเรื่องของสินค้าที่มีมาไม่เยอะนะครับ ก็เราจะขายอะไรเนาะในเรื่องของสินค้าที่มานะครับ คือปกติแล้วเนี่ยสินค้ามันจะมาสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับ ทุกคน มันจะของผมเนี่ยร้านผมก็คือจันทร์กับพฤหัสนะครับ ในส่วนของสินค้าที่ ขายดีไม่มากับสินค้าที่ขายไม่ค่อยดีเนี่ยมาก็คือผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นปัญหานะครับไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา อย่างเช่น ถ้าเป็นปัญหาหลักๆเลยที่มันไม่ค่อยมากันก็คือในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับ อย่างเช่นเบียร์ลีโอเบียร์ช้างอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเป็นตัวดึงดูดลูกค้าเนาะนะครับ ก็คือมัน มายากอะมาอาจจะมาทีละลังสองลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็คือทยอยแบ่งมาให้ partner นะครับ แต่มันมานะครับมาแน่ๆแต่มันไม่ได้ดั่งใจเรานะครับ ก็ เป็นปัญหานะครับสำหรับพี่ partner หลาย ๆ ท่านนะครับที่เจอกันเนาะแต่คือผมมุมมองผมก็คือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับในเรื่องของสินค้าที่มันไม่มา เพราะว่ามันก็มาแหละ แต่มันไม่ได้ทันใจเราอะนะครับมันจะมาแน่ๆแต่ไม่ใช่ไม่มาเลยเนาะก็คือถ้าเกิดจะเข้ามาร่วมกับถูกดีเนี่ยก็คือต้องแบบมีความอดทนนะครับนิดนึงนะครับในการรอสินค้านะครับมีอะไรขายนะครับก็ขายไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามาแล้วนะครับอันนี้ในมุมมองของร้านผมเนาะถ้าเกิดว่ามาแล้วมันขาดก็แนะนำให้ไปซื้อร้านในชุมชนที่เป็นคู่แข่งนะครับที่เป็นร้านโชห่วยในชุมชนของเป็นเพื่อนเพื่อนโชห่วยของเราแทนนะครับ ก็ มาวันไหนนะครับก็ค่อยขายวันนั้นนะครับอันนี้ก็คือ มันเป็นปัญหาอยู่นะคือถามว่าผมโอเคไหมกับปัญหานี้ผมก็ไม่โอเคหรอกนะครับแต่ในเมื่อว่ามันเป็นแบบเนี้ยนะครับในเราก็เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราว่าบ่นได้แหละนะครับก็ธรรมดานะครับในเรื่องของการบ่นนะครับก็ผมก็บ่นนะบางทีนะครับในบางทีผมก็บ่นอยู่แต่คือตอนนี้นะครับซัพพลายเออร์นะครับในหลาย ๆ เจ้านะครับก็ส่งของให้ไม่ทันบ้างอะไรต่างๆ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลสงกรานต์นะครับหลาย ๆ ที่ก็อาจจะสั่งตุนสินค้าบ้างทางที่ดีก็ตุนเหมือนกันเพราะว่า partner นะครับหลายๆร้านก็ 2-3 พันกว่าสาขาน่าจะทะลุ 4,000 แล้วมั้งนะครับทุกวันนี้นะครับก็มันก็เกลี่ยก็กระจายกันไปนะครับแต่คลังสินค้าแต่ละภาคเนี่ยที่เห็นพี่ๆเขาได้เยอะกันก็คือว่าตัวหารมันน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นคลังบางคลังอย่างเช่นคลังขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้นะครับร้านมันเยอะนะครับมันก็เกลี่ยกระจายนะครับก็คือถามว่าคือเขาก็แบ่งอย่างละที่รายการละชิ้น2ชิ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็แบ่งเกลี่ยกันก็คือแบบได้แบบไม่อิ่มนะครับทุกคนก็ได้อยู่แต่แบบไม่อิ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็คือถามว่าทำยังไงก็คือต้องทำใจแหละนะครับมีอะไรขายก็ให้ขายไปนะครับบ่นไปก็เท่านั้นนะครับก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อนะครับก็ สำหรับผมก็คงไม่มีอะไรที่จะทำบ่นไปก็เหนื่อยเปล่าๆนะครับก็คือขายตัวอื่นไปแทนนะครับ ถ้าเกิดมันขาดจริงๆก็น่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะครับ ถ้ามันขาดแต่อีกตัวหนึ่งก็คือผมไม่ค่อยโฟกัสแอลกอฮอล์เท่าไหร่ว่ากำไรมันน้อยนะครับก็เลยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาในเรื่องในด้านนี้นะครับในเรื่องของที่สินค้า มานะครับไม่เพียงพอนะครับ อย่างช่วงหน้าเทศกาลงานบุญอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะแย่หน่อยนะครับหรือบางที่ที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ ในส่วนนี้นะครับก็อาจจะสูญเสียโอกาสในการขายไปนะครับแต่ ปัญหานี้มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะนะครับก็บ่นก็คือมีพี่ๆหลายคนก็บ่นหลายช่องทางเนาะบ่นผมก็เคยบ่นนะ call center ก็เคยบ่นกับ FC ก็เคยบ่นนะครับในการจัดการนะครับมันแบ่งกันอยู่เนื่องจากซัพพลายเออร์นะครับมันส่งของให้มาไม่เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ภาวนานะครับก็แล้วก็รอนะครับรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะเพราะว่ารอให้ ในเรื่องของการส่งของนะครับทางจากซัพพลายเออร์มาให้ถูกดีเนี่ยก็คือรอให้มันมาเยอะๆแล้วก็ถึงตอนนั้นนะครับก็คือต้องฝึกรอครับผมก็คงไม่มีอะไรที่จะทำได้ดีกว่าการรอแล้วก็ทำใจไปด้วยนะครับก็คือปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่ผมก็ไม่โอเคอยู่นะครับก็คือจากใจเลยนะครับก็ไม่โอเคนะครับแต่ก็ทำยังไงได้เนาะก็ขายในส่วนที่มีนะครับแต่ที่ไม่มีก็รอมาขายทีหลังเอานะครับก็ประมาณนั้นครับผมและผมก็เชื่อว่านะครับในอนาคตนะครับก็คงจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผมได้แต่ฝากความหวังไว้กับทีมผู้บริหารแล้วก็ในเรื่องของการจัดการสินค้านะครับให้มันทั่วถึงนะครับกับ partner นะครับที่เปิดไปแล้วนะครับก็อยากให้นะครับดูแลให้ทั่วถึงนะครับแต่ทั่วถึงก็แบบให้อิ่มนะถามว่าทั่วถึงไหมทั่วถึงแต่ไม่อิ่มนะครับแต่อยากให้ทั่วถึงแบบอิ่มๆกันนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับก็เข้าใจแหละว่าต้องการขยายธุรกิจเนาะนะครับในเรื่องของการขยายเนี่ยมันก็ต้องเอาสินค้าไปให้สาขาอื่นสาขาใหม่นะครับซึ่งสาขาเดิมก็แบ่งๆกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างชิ้นละอัน2อันอะไรอย่างงี้นะครับก็คืออยากในอนาคตนะครับก็อยากให้มันได้เยอะกว่านี้นะครับผมก็คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับสินค้าที่ มีมาขายน้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นประโยชน์ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมนะครับก่อนที่ท่านจะสมัครนะครับก็ทักไปใน Facebook เนี่ยผมจะปักหมุดไว้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็ทักไป LINE แอดนะครับ TD Partner Official นะครับก็สามารถทักไปสมัครได้นะครับก็พิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยนะครับร้านโชควิทยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับกับตอบจากใจนะครับ EP ถัดไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวโปรดติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ